คุณว่ามีข้อมูลอยู่ในมือสักครู่นะคะ เราจะมีการจัดงานเช่นนี้อีกค่ะในครั้งที่2ค่ะ จะเป็นหัวข้อของประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะและสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามค่ะในวันพุธที่ 22 เมษายน 2558 ค่ะและครั้งที่ 3 ค่ะสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะจีนตอนใต้ในวันที่พฤหัสบดีที่ 9 กรกฎาคม 2558 ค่ะและครั้งที่ 4 ค่ะสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาในวันพฤหัสบดีที่ 23 กรกฎาคม 2558 ค่ะแต่ละครั้งนะคะที่เราได้มีการแบ่งหัวข้อสัมมนาในการแบ่งลักษณะตามประเทศเราจะเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญค่ะที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละประเทศนั้นๆเข้ามาให้ความรู้เข้ามาให้คำปรึกษาแก่ทุกท่านดังนั้นครั้งนี้ค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของธุรกิจหรือว่าเป็นผู้ที่กำลังเริ่มต้นใหม่เราขอต้อนรับคุณด้วยความยินดีและอยากให้คุณได้เก็บเกี่ยวเรื่องราวต่างๆในการสัมมนาครั้งนี้ไว้อย่างเต็มที่ที่สุดค่ะ ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะเข้าสู่การสัมมนาขับเคลื่อนกลยุทธ์การค้าอาเซียนรุกรับ AEC ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของราชอาณาจักรกัมพูชา ในวันนี้ค่ะวันพุธที่ 25 กุมภาพันธ์ 2557 ค่ะ ดิฉันขอแนะนำให้คุณได้รู้จักกับงาน One Stop Export Service Center หรือ OSEC Clinic 2015 กันก่อนค่ะปัจจุบันนี้การขยายช่องทางการตลาดใหม่ๆมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะกลุ่มประเทศอาเซียน อาทิ CLMV ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ AEC ในอนาคตผู้ประกอบการไทยควรศึกษาในเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับและสิทธิประโยชน์ต่างๆในการยื่นขอเอกสารใบรับรองใบอนุญาตทางการค้าไปยังกลุ่มประเทศอาเซียนศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จค่ะกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เล็งเห็นว่ายังมีผู้ประกอบการจำนวนมากค่ะที่ประสบปัญหาในเรื่องของการจัดการเอกสารการส่งออกนำเข้าพิธีการและกฎระเบียบการค้าระหว่างประเทศซึ่งเป็นปัญหาสำคัญในการดำเนินกิจการดังนั้นการแก้ไขปัญหาการจัดการการส่งออกค่ะเอกสารต่างๆและการอำนวยความสะดวกทางการค้าน่าจะทำให้ผู้ประกอบการไทยสามารถลดต้นทุนทางการค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จค่ะจึงได้จัดโครงการ One Stop Export Service Center OSEC Clinic 2015 ขึ้นภายใต้หัวข้อขับเคลื่อนกลยุทธ์การค้าอาเซียนรุกรับ AEC เพื่อเพิ่มความรู้ในด้านขั้นตอนกฎระเบียบข้อบังคับใหม่ๆวิธีปฏิบัติกับพิธีศุลกากรการขอใบรับรองใบอนุญาตต่างๆตลอดจนสิทธิประโยชน์ต่างๆทางการค้าจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าระหว่างประเทศและการค้าชายแดนซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการช่วยขับเคลื่อนให้กับผู้ประกอบการไทยพร้อมรุกรับ AEC ก้าวสู่ระดับแนวหน้าและสร้างความได้เปรียบทางการค้าของไทยได้ด้วย และลำดับงานของเราในวันนี้ค่ะเริ่มต้นในช่วงเวลาของ 9:30 น.ค่ะจะเป็นการปาฐกถาพิเศษเขตเศรษฐกิจ